โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษา เป็นสมาชิกงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพื่อสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชและทรัพยากร งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน กำหนดเพื่อศึกษาให้นักเรียนได้ศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือ กล้วยไทยพันธุ์ดีสาธิตเกษตร ซึ่งโรงเรียนของเราได้จัดหาต้นกล้วยหลากหลายชนิดไว้บริเวณอาคารเกษตร เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษา สำหรับนักเรียนห้องเจ็ด ของชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า จะศึกษากล้วยหิน กล้วยหินมีชื่ออื่น คือ กล้วยซาบา กล้วยกาดาบา กล้วยหวาน กล้วยแน่น กล้วยหินเป็นกล้วยป่าชนิดหนึ่ง ซึ่งมีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นต้นตระกูลของกล้วยที่รับประทานได้ สำหรับประเทศไทยพบครั้งแรกในพื้นที่ตำบลบาเจาะ และบริเวณสองฝั่ง แม่น้ำปัตตานีอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา กล้วยหินมีลำต้นสูงประมาณ สามถึงห้า เมตร กาบด้านนอกเขียวมีนวล ก้านใบค่อนข้างสั้น ร่องใบเปิด ใบกว้าง สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ยาว หนึ่งจุดห้า เมตร ปลีค่อนข้างป้อมสั้น ลักษณะคล้ายดอกบัวตูม ด้านนอกสีแดงอมม่วงด้านในสีแดง เมื่อกาบเปิดจะไม่ม้วนงอ กล้วยหินมีผลขนาดกลางถึงใหญ่ป้อมสั้นเป็นเหลี่ยมเปลือกหนาสีเหลืองเนื้อผลสีขาวครีมเนื้อละเอียด ผลมีแกนกลางรสหวาน เป็นกล้วยที่ใช้ทำอาหารแม้ว่าจะรับประทานดิบได้ ในหนึ่งเครือมี เจ็ดถึงสิบ หวี หวีหนึ่งมี สิบถึงสิบห้า ผล ผลเป็นรูปห้าเหลี่ยมเปลือกหนา ผลเรียงกันแน่นเป็นระเบียบ ช่องว่างระหว่างหวีน้อย ปลายจุกป้าน เมื่อสุกสีเหลืองเนื้อสีขาวอมเหลือง กล้วยหินไม่นิยมบริโภคผลสด แต่นิยมนำไปแปรรูปเป็นขนมหวานอาหารและผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น แป้งกล้วยหินเหมาะในการนำไปแปรรูปสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายชนิด นอกจากนี้ยังมีสรรพคุณทางยาเช่น นำรากมาต้มดื่มแก้ไข้ หยวกกล้วยเป็นอาหารเพื่อใช้ล้างทางเดินอาหาร ผลดิบใช้เป็นยาสมานแผล หัวปลีช่วยแก้โรคกระเพาะอาหาร ลดน้ำตาลในเลือดและรักษาโรคเบาหวาน บริเวณที่พบกล้วยหินในโรงเรียนคืออาคารเกษตร การเรียนรู้พืชศึกษาในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ให้เป็นไปตามวัยของนักเรียน ด้วยการบูรณาการกับรายวิชาหรือกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับพืช ทรัพยากร กายภาพและชีวภาพ โดยมีการสัมผัส การเรียนรู้ การสร้างปัญญาและปลูกฝังคุณธรรม อันจะไปสู่การอนุรักษ์และประโยชน์อย่างยั่งยืน บนพื้นฐานของการมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรที่มีอยู่ในประเทศไทยต่อไป